สวัสดีค่ะทุกทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวยฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะและขออนุญาตเตือนก่อนรับฟังคลิปนะคะว่าการที่เราดูดวงเราเชื่อเรื่องดวงขอให้ท่านดูและเชื่อแบบมีสติอย่าได้งมงายและโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังคลิปนะคะและสำหรับท่านใดค่ะที่ชอบดูดวงล่วงหน้ากดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่สามเอาไว้ได้เลยนะคะท่านจะได้เป็นคนแรกค่ะที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีตุลท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดค่ะชาวราศีตุลทุกท่านคะในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะมีอะไรเกิดขึ้นกับท่านบ้างท่านจะมีโชคมีลาภด้านใดในช่วงระยะเวลานี้มาฟังกันเลยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะบอกการงานการเงินสุขภาพความรักให้ท่านได้รับทราบล่วงหน้านะคะในช่วงนี้ดวงการงานของชาวราศีตุลถือว่าดีกว่าช่วงที่ผ่านมาค่ะปัญหาต่างๆที่คาราคาซังในช่วงที่ผ่านมาท่านจะมีทางแก้ทางออกในช่วงนี้ปัญหาบางอย่างไม่ต้องทำอะไรมากค่ะปัญหาจะจบลงด้วยตัวของมันเองเพราะว่าเกิดขึ้นมานานนั่นเองนะคะงานที่คาราคาซังในช่วงที่ผ่านมาท่านก็จะทำสำเร็จในช่วงนี้ด้วยเช่นเดียวกันท่านใดที่ค้าขายเป็นช่วงที่ท่านจะขายดีมีโอกาสได้ออเดอร์พิเศษหรือว่าได้ออเดอร์ที่ท่านไม่คิดว่าจะได้บางครั้งก็อาจจะได้จากลูกค้ารายเดิมที่สั่งออเดอร์เพิ่มหรือจะได้ลูกค้ารายใหม่ได้ออเดอร์เพิ่ม ในขณะเดียวกันลูกค้ารายเก่าๆที่หายหน้าหายตาไปนานจะกลับมาให้ท่านขยันจัดโปรโมชั่นหาไอเดียที่แปลกใหม่มากระตุ้นยอดขายนะคะแล้วท่านจะมีข่าวดีมีเรื่องดีน่ายินดีเกิดขึ้นแน่นอนค่ะเป็นอีกช่วงที่ท่านจะมีการเดินทางบ่อยขึ้นท่านจะได้ไปในที่ที่ท่านไม่เคยไปมาก่อนจะได้สัมผัสกับสังคมใหม่ๆช่วงนี้ท่านจะได้พบปะกับผู้คนเพิ่มมากขึ้นจะมีงานให้ท่านเข้ามาทำเรื่อยๆคือพูดง่ายๆจะมีงานเข้ามาให้ท่านได้ทำเรื่อยๆมีงานอย่างต่อเนื่องงานจะให้โชคให้ลาภคนจะรู้จักท่านเพิ่มมากขึ้นมีข่าวดีๆด้านการงานเข้ามาด้วยนะคะท่านจะได้ทำโปรเจกต์ใหม่หรือได้สัมผัสกับสิ่งแปลกใหม่ซึ่งเป็นสิ่งที่ท่านไม่คุ้นชินมากนักปากจะให้โชคให้ลาภนะคะช่วงนี้ช่วงนี้วาจาโดดเด่นเหมาะแก่การพูดคุยเจรจาต่อรองผลประโยชน์หรือ ขายงานคุยงานเสนอโปรเจกต์หรือหากท่านเดือดร้อนเรื่องต่างๆหากเอ่ยปากขอความช่วยเหลือก็จะสำเร็จช่วงนี้ท่านพูดจาน่าเชื่อถือ ท่านจะมีไหวพริบในการใช้คำพูด พูดจาโน้มน้าวจิตใจคนได้ดีค่ะ พูดอะไรออกไปคนเขาก็เชื่อ ท่านใดที่เป็นเซลล์ในหน้าคนกลางซื้อมาขายไปซื้อขายแลกเปลี่ยน พูดจาดี สิ่งดีๆจะเข้ามาที่ตัวท่าน พูดเรื่องงานได้งาน พูดเรื่องเงินได้เงินค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีสำหรับชาวราศีตุลพอสมควร หากดำเนินการด้านเอกสาร ยื่นเอกสาร เสนอเอกสาร ช่วงนี้ถือว่าราบรื่นจะสำเร็จมีข่าวดี ถึงแม้ว่าจะมีอุปสรรคแต่ท่านจะแก้ไขได้ไว ช่วงนี้ท่านไหวพริบดีและไอเดียดีค่ะ คนรอบข้างและผู้หลักผู้ใหญ่จะให้การช่วยเหลือ ท่านจะมีคนดีอยู่เคียงข้างคอยให้กำลังใจ ช่วงนี้ท่านใดที่ทำงานผ่านโลกโซเชียลออนไลน์ หรือว่าค้าขายผ่านโลกโซเชียลออนไลน์ดี และช่วงนี้ขอให้ท่านมีสติมีสมาธิในการทำงานให้มากๆ และรวมไปถึงการใช้ชีวิตด้วยนะคะ เพราะว่าท่านมีดวงจะทำงานผิดพลาด มีดวงจะทำงานหลุดตกหล่น ซึ่งจะเป็นอาจจะเป็นเพราะว่าท่านทำอะไรหลายๆอย่างในเวลาเดียวกัน ใช้ความคิดเยอะทั้งเรื่องงานและเรื่องส่วนตัว จึงส่งผลให้ท่านขี้หลงขี้ลืม ข้อดีก็คือว่าช่วงนี้ท่านจะมีคนคอยช่วยเหลือแต่เหนื่อยมาก เพราะจะมีงานแทรกงานเร่งงานด่วนเข้ามา จะได้ทำงานที่ไม่อยากทำ ใครบางคนจะทำให้ท่านหงุดหงิดรำคาญใจ โดยเฉพาะ คนรอบข้างและคนที่ทำงาน ช่วงนี้โดยรวมงานดีขึ้นแต่เหนื่อยมากขึ้น คนยังคอยสร้างปัญหา และช่วงนี้ท่านจะค้นพบช่องทางในการทำงานเพิ่มขึ้นนะคะ มาที่การเงินของท่านกันบ้างค่ะ ช่วงนี้การเงินของท่านได้มาจ่ายไป ข้อดีท่านมีดวงได้เงินพิเศษ หรือว่ามีดวงที่จะได้เงินที่ท่านไม่คิดว่าจะได้ ท่านใดที่ค้าขายขายดีมีกำไรค่ะ เป็นช่วงที่ท่านจะมีกำลังในการผ่อนชำระหนี้สินต่างๆ ท่านจะ ท่านจะมีกินมีใช้ และท่านมีดวงจะได้เงินจากการเจรจาต่อรอง บางท่านได้เงินแต่ว่าจะพ่วงมาด้วยภาระหนี้สินกู้ยืมสำเร็จ หรือว่าได้รับการอนุมัติวงเงินเพิ่ม หากท่านทำธุรกรรมด้านการเงิน ท่านก็มีโอกาสได้รับข่าวดีค่ะ การดำเนินการต่างๆ ด้านการเงินจะสำเร็จ หากที่ผ่านมาการเงินของท่านติดขัดหนักมาก เครียดเรื่องการเงินหนักมาก ช่วงนี้ท่านจะดีขึ้นนะคะ การเงินจะไม่ถึงขั้นเงินขาดมือ และเมื่อใดก็ตามที่ท่านกำลังตกที่นั่งลำบาก เงินกำลังจะขาดมือหรือว่าท่านมีเหตุที่จำเป็นจะต้องใช้เงินในช่วงนั้นๆ เมื่อนั้นท่านจะมีเรื่องราวน่าเหลือเชื่อเกิดขึ้นกับท่านค่ะ จะมีมือที่มองไม่เห็นยื่นมือเข้ามาช่วย หรือไม่ก็จู่ๆก็มีคนเข้ามาช่วยเหลือท่าน คิดหาหรือท่านคิดหาทางออกได้ด้วยตัวเอง ที่ผ่านมาคิดยังไงก็คิดไม่ออกแต่จู่ๆก็คิดออกเฉยเลย ก็จะมีด้วยเช่นเดียวกัน การเงินถือว่าดีค่ะ มาที่รายจ่ายของท่านกันบ้าง ช่วงนี้รายจ่ายของท่านหลักๆจะหมดเงินไปกับเรื่องราวภายในบ้าน รายจ่ายจุกจิกจะมีมาอย่างต่อเนื่อง จะมีรายจ่ายแบบแปลกๆเพิ่มเข้ามา และมักจะเป็นรายจ่ายที่ท่านไม่ได้จ่ายเป็นประจำด้วยนะคะ รายจ่ายที่เกี่ยวกับบุคคลภายในครอบครัว และบุตรหลานสัตว์เลี้ยงจะเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะบ้านไหนที่มีบุตรหลานที่ยังเล็กอยู่ในวัยกำลังศึกษาเล่าเรียน ช่วงนี้รายจ่ายบางอย่างที่เกี่ยวกับเขาจะเพิ่มขึ้น ไม่คิดว่าจะได้จ่ายกลับได้จ่าย ท่านมีดวงจะได้ของชิ้นใหม่เข้าบ้านนะคะ ซึ่งทดแทนของเก่าที่ชำรุดเสียหาย ไม่สามารถใช้งานได้ มีดวงเสียเงินไปกับงาน เช่นซื้ออุปกรณ์การทำงานหรือว่าปรับปรุงต่อเติมสถานที่ทำงานร้านค้า มีดวงได้ซื้ออุปกรณ์ หรือของใช้ส่วนตัวบางอย่าง มีดวงได้ซื้อของชิ้นใหม่ที่ท่านอยากได้มานานสำหรับบางท่านที่พื้นฐานดวงดีๆ ช่วงนี้ท่านก็มีโอกาสได้ซื้อสิ่งของที่มีราคาแพงๆสำหรับท่าน และบางท่านก็ได้เสริมสวยเสริมหล่อ ได้ซื้อกระเป๋ารองเท้าน้ำหอมเครื่องสำอางนะคะ การเงินถือว่ามีให้กินมีให้ใช้ แต่ก็อยากจะขอเตือนนะคะ ช่วงนี้ห้ามให้ใครหยิบยืมเงินโดยเด็ดขาด เพราะท่านมีดวงถูกหลอกถูกโกง อย่าเชื่อหากมีใครมาชักชวนท่านไปลงทุนต่างๆนานาโดยที่ท่านไม่มีความรู้อย่าเชื่อหากมีใครมารับปากอะไรกับท่าน ระวังเขาจะผิดคำพูด รับปากแล้วไม่ทำตามที่รับปาก หากมีปัญหาท่านจะแก้ไขได้ ท่านจะได้ไปในที่ที่สวยงาม จะได้เจอกับคนที่ท่านไม่ได้เจอมานานค่ะ มาที่ความรักของท่านกันบ้าง คนโสดช่วงนี้หากท่านเปิดใจนะคะ ท่านก็มีโอกาสได้พบเจอกับคนที่ท่านนั้นถูกชะตาอยากจะพูดคุยด้วย บางท่านมีโอกาสได้พบรักผ่านโลกโซเชียลออนไลน์ด้วยนะคะส่วนท่านใดที่มีคู่หรือมีครอบครัวแล้ว ช่วงนี้ระมัดระวังทะเลาะกันด้วยเรื่องที่ไม่เป็นเรื่อง ฉะนั้นพยายามใจเย็นๆค่ะ ปล่อยผ่านบ้าง อย่าถือสาหาความ เพราะว่าโดยรวมยังเป็นที่พึ่งให้กันและกันได้ และรักใคร่กันดี หมั่นดูแลถามไถ่คู่ครองของท่านบ่อยๆ หากเขาพูดจาไม่เข้าหูบ้าง หรือว่าหงุดหงิดใส่ท่านบ้างก็ถอยออกมาก่อน อย่าพยายามที่จะอธิบายณตอนนั้นให้ถอยออกมานะคะ มาที่สุขภาพของท่านกันบ้าง ช่วงนี้ปวดหัวบ่อย ระมัดระวังไมเกรนกำเริบ ความดันกำเริบ และมักมีอาการปวดตามส่วนต่างๆของร่างกาย สายตามีปัญหาตาพร่ามัวมองอะไรไม่ค่อยชัด ตาเจ็บ ตาอักเสบ ยังไงก็ดูแลสุขภาพให้ดีๆนะคะ อย่าทำแต่งานเพียงอย่างเดียวค่ะ มาที่การทำบุญของท่านกันบ้าง ช่วงนี้หากท่านมีโอกาสได้ทำบุญ แนะนำให้ท่านทำบุญที่เกี่ยวกับการช่วยเหลือ เช่นช่วยเหลือคนที่เจ็บป่วยลำบาก ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ ช่วยเหลือสัตว์เลี้ยงที่เจ็บป่วยและไม่มีคนดูแล แต่ก่อนที่เราจะออกไปทำบุญนอกบ้าน เราก็ต้องทำบุญกับบิดามารดาและผู้มีพระคุณภายในบ้านของเราก่อนเสมอนะคะ ค่ะเอาใจช่วยให้ทุกท่านคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมดังใจ มุ่งมา่ปรารถนา ขอให้ท่านหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะคะ กราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอให้ทุกท่าน เงินไหลนอง ทองไหลมา หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง มีเงินทองเหลือกินเหลือเก็บ สวัสดีค่ะ